คุณผู้ชมครับในช่วงนี้มีเรื่องราวดีๆอยากจะให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับซึ่งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มีการยกระดับประสิทธิภาพในการจัดการด้านพลังงานด้วยโซลาร์เซลล์นะครับภายใต้โครงการพัฒนาพลังงานแสงอาทิตย์บนหลงบนหลังคาโซลาร์รูฟท็อปบริเวณตลาดขออภัยฮะบริเวณดาดฟ้าอาคารสำนักงานเพื่อเป็นการตอบสนองนโยบายรัฐบาลในการลดการใช้พลังงานและลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานในระยะยาวด้วยนะฮะติดตามได้จากรายงานนะครับ
แผงโซลาร์เซลล์บนดาดฟ้าอาคารที่เห็นอยู่ตรงนี้ เป็นโครงการพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาโซลาร์รูฟท็อปของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาล ในการลดการใช้พลังงาน ส่งผลให้เกิดการบริหารจัดการพลังงานอย่างเป็นระบบ หลังพบว่าปัจจุบันมีการใช้พลังงานไฟฟ้าสูงมาก และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยว่าจ้างให้การไฟฟ้านครหลวงเป็นผู้ติดตั้ง
เราจ่ายค่าไฟฟ้าเนี่ยให้กับไฟฟ้านครหลวงเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อเราติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปเนี่ยสามารถที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยมาทดแทนในส่วนที่ต้องจ่ายเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าหมายความว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เรายังใช้ไฟฟ้านครหลวงอยู่อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็จะใช้ไฟฟ้าจากที่ผลิตจากโซลาร์รูฟท็อปโซลาร์รูฟท็อปที่เราติดเนี่ยนะครับเราเราเรามองเป็นระยะระยะยาวนะครับ เราก็ได้รับความกรุณาจากการไฟฟ้านครหลวงด้วยนะครับว่าจะดูแลระบบของเราเนี่ยไป ยี่สิบ ปีเลย
สำหรับสถานที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์คือบริเวณชั้นสำนักงาน หลังคาอาคารออกรางวัล ชั้นดาดฟ้าอาคารจอดรถ และหลังคาทางเดินหน้าอาคารสำนักงาน มีขนาดกำลังผลิตรวม เจ็ดร้อยสิบจุดห้าแปด กิโลวัตต์ ประโยชน์ของโซลาร์รูฟท็อปช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน ช่วยบังแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบบนหลังคา ลดความร้อนของหลังคา ลดการทำงานของเครื่องปรับอากาศ การผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ถือเป็นพลังงานที่ได้มาฟรี ช่วยลดความสิ้นเปลืองทางเศรษฐกิจ การผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ เป็นการผลิตจากพลังงานสะอาดไม่มีมลภาวะ ช่วยลดโลกร้อน ทดแทนการเผาเชื้อเพลิงฟอสซิลที่สร้างมลพิษ
เราก็รณรงค์ในทุกมิติอยู่แล้วในทุกพลังงานนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือน้ำหรือเชื้อเพลิงนะครับทุกอย่างเนี่ยพลังงานทุกอย่างล้วนเป็นต้นทุนนะครับล้วนสร้างมลภาวะหรือมลพิษทั้งนั้นนะครับแต่ว่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเป็นพลังงานที่สำนักงานสลากเนี่ยใช้มากที่สุด นะครับใช้มากที่สุดซึ่งพนักงานเราเนี่ยมี กฎระเบียบนะครับหรือมีข้อบังคับหรือว่ามีมาตรการเนี่ยในการลดอยู่แล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจิตสำนึกนะครับซึ่งตรงนี้เราก็พยายามถ่ายทอดให้พนักงานนะครับแล้วผมเชื่อว่ามันสามารถที่จะนำไปใช้ที่บ้านตัวเองได้ด้วยเราไม่ใช่ว่าเพียงแต่มองว่าเราจะต้องหาเงินเข้ารัฐอย่างเดียวนะครับกิจการเราจะเริ่มเติบโตอย่างเดียวนะครับเราก็จะต้องมามองถึงในเรื่องของ สภาวะแวดล้อมด้วย
โดยแผนการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปจะสามารถลดการใช้พลังงานไฟฟ้าระยะยาวถึง ยี่สิบ ปี
จากปกตินะครับเรา เสียค่าไฟฟ้าประมาณปีหนึ่งประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ ล้านนะครับ ปัจจุบันนะครับก็ถ้าคิดที่คร่าวๆกลมๆในการ จ่ายค่าไฟอะครับที่ที่เขาคิดมาที่สี่บาทอะครับเราก็ประหยัดไป สี่ล้าน เนาะประมาณประมาณประมาณการกลมๆเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าอนาคตค่าไฟแพงขึ้น ถ้าเราไม่มีโซล่าเลยเราก็จ่ายเต็มๆอะครับซึ่งเราเราเราผลิตใช้เองได้ มันก็จะเป็นการการประหยัดมากกว่าครับ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ดำเนินการติดตั้งและสามารถใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ได้ตั้งแต่เดือนกันยายน จนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระบบสามารถผลิตกระแสไฟได้ สองแสนหกพันสองร้อย กิโลวัตต์ สามารถลดค่าไฟฟ้าคิดเป็นเงินจำนวน แปดแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยสาม บาท แปดสิบแปด สตางค์ โดยประมาณการค่าไฟหน่วยละ สี่ บาท พร้อมตั้งเป้าลดการใช้พลังงานลงร้อยละ สิบสอง เมื่อเทียบกับการใช้ไฟในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้รับการรับรองระบบการบริหารจัดการด้านอนุรักษ์พลังงาน ISO ห้าหมื่นหนึ่ง สองพันสิบเอ็ด เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระบบดังกล่าวจะถูกยกเลิก และนำระบบ ISO ห้าหมื่นหนึ่ง สองพันสิบแปด มาใช้ทดแทน ซึ่งได้เตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการตรวจประเมินเพื่อเปลี่ยนระบบ โดยบริษัท United Register of System ประเทศไทยจำกัด จะเข้ามาทำการตรวจประเมินในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่เริ่มดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยใช้มาตรการต่างๆ เช่น พักหน้าจอคอมพิวเตอร์เมื่อไม่ใช้งาน ปิดไฟช่วงพักกลางวัน ลดเวลาการเปิดระบบปรับอากาศ และเปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอด แอล อี ดี ร่วมด้วยนั้น สามารถลดการใช้พลังงานลงได้ หกล้านหนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลวัตต์ หรือคิดเป็นเงินที่ประหยัดได้ สามสิบสองล้านสองแสนเก้าพัน บาท วรชิตวงทองถ่ายภาพ กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน